สรุปเราซื้อหมดเลยนะครับ
ซื้อหมดค่ะซื้อหมด
เนี่ยของดีๆ
สัญญาที่เก็บไว้สองใบนะสองใบสองใบนะ
อืมใช่นางเอกไหมคะ
อะไรครับ
ใช่นางเอกไหมคะ
เออ ที่มาหาบ้านไง
ไม่
นางเอกไงป่านไงชื่อป่านไงในเรื่อง
ไม่
เหมือนมาก
ไม่
เล่นเหมือนมากเล่นเหมือนมากเล่นดีเล่นดี
พี่เล่นดีค่ะ
ไม่
เล่นดีเลย
ไม่ ไม่
ไม่อะไรจ๊ะ
ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ดไม่กินผัดพริกผัดเผ็ดแกงไก่แกงเผ็ดน้ำพริกตาแดง
ไม่กินพริกป่นพริกไทยเม็ดเล็กเม็ดใหญ่พริกสดพริกแห้งพริกกองน้ำพริกแมงดาพริกศรีราชาผัดพริกแกงให้กินเผ็ดจนหูดับน้ำตาไหลอาบแก้มแดง ใช่ไหมใช่ไหมอะไรนะใช่ไหม
ร้องทำไมอ่ะ
อยากหา
ไม่ต้องหาเธอไปตบปูส่งให้ฉันหาสิ
อ๋อฉันเป็นตัวปูเหรอ
เออแฟนคลับก็รอฉันอยู่
นี่อะไรคะชื่อคือใครคะเนี่ยถูกอะหนูอะ
ป่านค่ะ
โอ
บาน
อ๋
้
น้อง
ที่เป็นแฟน
อที่พี่ป๊อกพี่ป๊อก
ป่าน
เออพี่ป๊อกเล่นไง
เล่น
ค่ะ อยู่หมู่บ้านระดาแลนด์ค่ะ
อยู่ระดับที่เชียงใหม่
เข้า
เฮ้ยล้มแล้วทำไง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 
อะไรอะไรคะอะไรคะ
รองเท้าค่ะ คืออยากจะบอกว่าหนูอุ้ย
เอาขึ้นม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 า ขึ้นดิขึ้นดิเออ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  โอ้โหมีล็อกเล่น มีล็อกเล่นมีล็อกของตัวเอง
มันน่าภูมิใจตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพลงมีอะไรไหมเกี่ยวกับลัดดาแลนด์มีไหม
มีค่ะ
เอาเชิญจ้ะ
นี่คือสถานบ้านลัดดาแลนด์ที่แฟนซื้อให้อยู่ ฉันไม่เคยรู้เขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน
ใช่ละมั้งหนูใช่ละมั้งเป็นลัดดาแลนด์นะ
ใจเราต้องการ
มันมามั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
วิญญาณสัมพันธ์ของวานาร
พี่วัดนารีแล้ววัดนารีแล้ววัดนารีแล้วเฮ้ย
ี เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด
เพลงเลย
ไม่ใช่แล้ว
เพสันนิวาส
เฮ้ย
ที่ประกาศความรักเรานี้
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่วนิดา พจมานวานาลีฟังพี่อีกทีเพลงลัดดาแลนด์ บ้านลัดดาแลนด์ผัดผักแอบรักลูกคอยิ่งนักแกงจืดหน้าบูดผักบุ้งไฟสว่างผัดเผ็ดรักคุดอร่อยที่รัดดาแลนด์ทุกวัน
สามเหลี่ยมทองคำมีลัดดาแลนด์ไปเที่ยวกันต่อที่นั่นนะมีน้ำแร่ลัดดาแลนด์ไฟฉายก็มีนะครับส่องไปเห็นบ้านลัดดาแลนด์บ้านลัดดาแลนด์อยู่เชียงใหม่ครับ
เอาสัญญามึงกลับคืนไปเลยกูไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วคุณ
สัญญาเขาบอกซื้อขายบอกนะราคายอมเย้าซื้อเลยพี่ชายบ้านลัดดาแลนด์ ที่อยู่ของใคร อยู่สบายที่ลัดดาแลนด์
เอาต่อ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ไม่เอา
ไปไปยืนที่เดิมไปยืนที่เดิมก่อน ยืนที่เดิมก่อน
อ้าวทำไมทำกับหนูอย่างนี้
เดี๋ยวต้องการความช่วยเหลือจะเรียก
แล้วหน้าหน้าตาไม่มั่นใจด้วยไม่ต้องส่ง
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจเดินมาแบบงงๆอ่ะ เดินมาแบบงงๆ
พอดีว่าจะมาหาเช่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อ๋อเพื่อจะเอาไป
ลัดดาแลนด์ครับบ้านผีดุมากเลยครับ
โอ้ที่เขา
หาอะไรที่เป็นสิริมงคล
นี่ไงเขาลงข่าวไงที่เขาลงข่าวไง
อ๋อ ใช่ค่ะ
เออ
อยู่
คืออยากจะได้แบบว่า
ได้อะไรคะอยากได้อะไรอาทิเช่น
เออเออคือแบบว่าอยากจะได้ขุนแผนอ่ะ
อีเป๋อไหมอีเป๋อ
อีเป๋อคืออะไรอ่ะ
อีเป๋อมันเป็นเครื่องรางของขลัง
แม่คืออีก
ไอ้ขีกเอาไหมไอ้ขีก
ไอ้ขีกไม่ได้ค่ะ
ไอ้ขีกไม่เอา
เดี๋ยวจะขับทั้งคืนไม่เอาไอ้ขีกไม่เอาอะค่ะ
อ๋องั้นเอาแบบว่าเครื่องอยากจะได้แบบของศักดิ์สิทธิ์
ของศักดิ์สิทธิ์
มีไหมมีไหมของศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
เรามีค่ะ
มีเหรอ
มี
อ่ะไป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 เดี๋ยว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 อันนี้ไปนี่ไปนี่ไปนี่ ไปนี่ดิ
เอาในนี้เหรอ
ตอนวิ่งเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเอาไหม
เดี๋ยวก่อน
อะไร
แล้วรู้เหรอต้องการอะไรอ่ะ
เออ
เออ
ก็ที่กันผีนะคะ
มีขายจริงเพราะราคาแพงเพราะถ้าเกิดว่าไม่แพงผมซื้อเลย
แพงไหมแพงไหมแพงไหม
ไม่แพงค่ะ
ราคาถูกๆมีอะไรบ้าง
มีกุมารทอง
กุมารทองไม่สั่งเลย
มีอะไรบ้างเอามาเอามาให้โชว์ให้ดูก่อนเดี๋ยวเผื่อเลือก
ไปเอามาดูเลย
มีกุมารทองแล้วมีอะไรอีก
ชาลีชัปปินมีไหม
คุณมีชาลีไม่มีคุณแผน
ขุนแผน
แล้วก็มีอะไร
นางวันทอง
นางวันทองแล้วก็กุมารทอง
นะ กุมารทอง
ไปเอามีใช่ไหมล่ะ
มีหมดเลยค่ะ
ไปเอามาไปเอามาไปเอามา
ถ้าดีนะราคาไม่เกี่ยงเลย
จริงๆเหรอครับ
ราคาจะมีเกี่ยงเลยค่ะ
ขอให้มันศักดิ์สิทธิ์จริงเถอะผมซื้อ
คือจะซื้อราคา
ไปเที่ยวเมืองกาญแพ้มาแล้วแพ้มาแล้ว
อะไรไปอ่ะ ไปเฮ้ย
อะไรมาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
นี่มันอะไรนี่มันผ้าดำไม่มีอะไร
ทำใจดีๆนะคะ
ค่ะ เครื่องรางของขลังทำไมต้องทำใจดีๆด้วย
ทำใจดีๆเอานับนับหนึ่งสองสามพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ตายแล้ว
นี่หุ่นอยู่นี่หุ่นอยู่นี่
เขาทำไมยืนกันได้วะ
เป็นนี่ไงกุมารทอง
มีหมดเลยเหรอ
กุมารทองแล้วก็อันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
มีหมดเลยอ่ะ
ขุนแผนค่ะ
คุณแผน
กับพิตา
ฮะ
คุณแผนกับพิตา
เราทำด้วยน้ำผึ้ง
ทำจากอะไรอ่ะ
ทำจากขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งเหรอ
อ่า
เป็นปีได้เหรอ
อันนี้เนาะอันนี้แปลว่าขี้ผึ้งล่ะถ้าเกิดสมมติอะเห็นไหมขี้ผึ้งเราแบบว่ายังไม่ยังไม่ได้แข็งมาก
เฮ้ยเออ เหมือนคนเลยอ่ะ เออแข็งอ่ะ
เออเห็นไหม
นิ่งอ่ะ
จะไม่มีความรู้สึกเลยจะไม่มี
เออ แล้วทำไมหันน่ะ
เวลาตีเสร็จเรียบร้อยปั๊บหุ่นมันจะคล้ายๆอ่อนตัวไงแล้วมันก็จะหันอย่างนี้ไง
อ๋อเหรอ
เออเป็นขี้ผึ้ง
โอ้วิคนเหมือนของจริงเลยอ่ะ
เอาทำจากอะไรรายละเอียดเราเนี่ยเราเอาขนปลอมเลยนะ
ไม่ได้เป็นตัวนี้
มาเติมทุกคนทุกทุกทุกร่างกายอะ
เหรอ
เพื่อเวลาคุณดูใกล้ๆมันจะเหมือน
เออ
บูชายังไงครับ
อะไรนะครับ
การบูชานี้ทำยังไงฮะ
บูชานี่ต้องใช้ธูป
เขาบอกว่าเก้าดอกยังไม่พอ
ทำไมครับ
เขาบอกว่าต้องบูชาประมาณ สามพัน ดอก
เดินหน้าเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
อ๋อ
นางกวัก
อะ
นางกวักก็บูชาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
บูชาเหมือนกันหมดเลยเหมือนกันหมดเลย
ปกปักรักษาขอให้ครอบครัวอยู่พระเจ้าอยู่ร่มเย็นเป็นสุข โอ้โห
อย่าร้องไห้
นี่เขาอินกับเรามากขนาดร้องไห้เลยเหรอครับ นี่เขาเห็นกับครอบครัวผมมากเขาสงสารครอบครัวผมใช่ไหม
ใช่ครับเขาเป็นห่วงพ่อคุณ
ดูสิน้ำหูน้ำตาไหลเชียว โอ้โห
มีน้ำตา
หุ่นเนี่ยนะมันก็เหมือนกับคนทั่วไปแหละเวลามีอะไรสงสารอะไรปั๊บเนี่ย หุ่นเขารู้สึกสงสารไงที่
โอ้โหหุ่นทำไมไออะครับ
อ๋ออะไรนะเอาเราฝังชิปไว้ข้างในไง
อ๋อเขารับความรู้สึกเรา
อะไรนะ
ฝังชิปไว้
ได้
ฝั่งชิป
อ่า
แล้วชิปอยู่ไหนอะ
อ๋อ ชิป
เอางี้ดีกว่า
ฮะ
พอดีว่าวันนี้ เอาบะหมี่มาถวาย
เออ
ก็คืออยากคือเขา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 ก็เหมือนคนนั่นแหละมีความรู้สึกเหมือนกัน
ใช่ ก็เอาทวีมาเอาเอาบะหมี่มาถวายใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพอเวลาเดี๋ยววิญญาณของนั่นเขาก็จะมากินเองแหละอ่า
ใช่ ให้แบบสิ่งสถิตอยู่ในนี้นะคะ
เออ
ขออัญเชิญมากินบะหมี่ที่วัดเส้งไหว้ ว่าไปกินตรงไหนอ่ะโอเค
ก็วางไว้วางไว้แหละ
ตกลงเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่คะ
ฮะ
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวก็ไม่แพงหรอก
สามตัวนี่นะ เวล เฮ้ย กูมาท้องกินบะหมี่อ่ะ
ฮะ
กูมาท้องกินบะหมี่อ่ะ
ภาพลวงตาหรือเปล่า
ลวงที่ไหนเห็นกินบะหมี่อ่ะ
คุณหันกลับไปดูอีกทีดิ
นี่ไงลูกชิ้นหาย โอ้โห
เฮ้ยลูกชิ้น
คาย คาย ออกมาออกมาอีกหมดหรือยัง โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ จุ้ย
หมดแล้ว
กินตอนไหนอ่ะ
เออว่ะ
เราก็
เป็นหุ่นเป็นหุ่นผู้หญิงนะหุ่นเด็ก
เขากินทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่กินเขาไม่มึงเอาอาหารมาได้หันมาคุยเขาไม่ได้กิน
จะบ้าไปกินอ่ะ มากับกู
ไม่ต้องแข็ง
อุ้ยตายแล้วคุณขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ โอ้ยฮะ
ดิฉันลืมบอกไป
อะไรครับคุณขา
หุ่นก็เหมือนคนเลยค่ะ
คือชีวิตจิตใจ
มีความรู้สึกมีลิ้นมีต้องการความรสชาติ
ถูกต้อง
รอสักครู่ลืมใส่น้ำตาลกุมารทองเป็นเป็นเด็กชอบกินน้ำตาลหวาน
อ๋อเหรอ
ใส่น้ำตาลทรายแดงก่อนนะคะ
นี่นี่จะเชื่อมจะเชื่อมเลยเหรอ
อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวก็เป็น
นี่แสดงคอหวานแล้วสิ
เออนี่จะเชื่อม้เลยเหรอ
โอ
เดี๋ยวก็เป็นเบาหวานหรอ
โอเค
โอเค
ตกลงสามตัว
สามตัวเท่าไหร่
หกหมื่นหกหมื่นหกหมื่นเลย
เสียงอะไรอะครับ เสียงอะไร
อ๋อเราใส่ชิป เราใส่ชิปไว้
เราหาเจอแล้วไอชิปที่หายไป
เฮ้ย
ฮะอะไร
ทำไมมันร้องอ่ะ
อะไรอะไรนะ
มันร้องอ่ะ
อ่ะมันเผ็ดนะเผ็ดอะไรเผ็ดพริก
เอาไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ หุ่นเขากินน้ำอ่ะ
อ่ะก็หุ่นเผ็ด
อะไรเผ็ด
หุ่นเผ็ด
แล้วกินน้ำได้ไง
ก็ที่ไง
เนี่ยเป็นหุ่น พอดีว่า ซื้อกำไรมาถวายค่ะ
อ๋อ
เป็นกำไรเงินกำไรทอง
โอ้โห ได้ของดีทั้งทีก็ต้องบูชากันหน่อยละครับ จะได้อยู่กับเรานานๆ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อครับ